เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณสบายอกสบายใจเป็นพิเศษ เพราะคุณจะหาเงินได้เก่งเหมือนเคย อยากเปย์อะไรให้ตัวเองก็ทำได้เลย เรื่องของการงานคุณกำลังจะไปได้สวย พบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วสามารถมุ่งไปข้างหน้าอย่างไร้กังวล เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ต้องบอกรักกันบ่อยๆ แต่รู้สึกว่ารักกันมาก ส่วนคนโสดมีวี่แววว่าคุณจะได้ทำความรู้จักกับใครมากขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์ ถือว่าไม่มีปัญหาคุณยังหาเงินหาทองได้เรื่อยๆ และส่วนใหญ่จะมีมาจากการทำงานทั้งนั้น เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณไม่ค่อยขยับสักเท่าไหร่ เพราะทำอะไรก็มีแต่เรื่องกลับว่าต้องแก้ไขตลอด ทำวนไปจนไม่จบไม่สิ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์แปรผัน อะไรอะไรก็ไม่แน่ไม่นอน ความรักยังคงเหมือนเดิมดีอยู่แล้ว ส่วนคนโสดไม่ได้เริ่มต้นกับใครสักคนในตอนนี้ทำงานไปก่อนจะดีกว่าสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารช่วงนี้มีโอกาสที่จะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง อยากขอให้คุณคว้าไว้ เพราะจะทำให้คุณมีเงินเยอะแยะมากมาย เรื่องของการงาน การงานของคุณจะมีเกณฑ์ได้ออกจากการทำงานนอกสถานที่ นอกจากจะมีการตกลงทำสัญญาหรือยื่นข้อเสนอต่างๆ แล้วก็จะได้รับการตอบแทนที่ดีอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะยืนเคียงข้างกันไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาทำให้หัวใจของคุณพองโตเลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน คนเกิดวันพุธมีโอกาสแห่งความร่ำรวยมาถึงแล้ว คุณจะได้พบเจอช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้คุณมากขึ้น เรื่องของการงานคุณจะต้องเจอจุกจิกกวนใจมามากมายเต็มไปหมด แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอให้คุณเชื่อมั่นและตั้งใจ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ยังคงนิ่งๆ ไม่มีอะไรคืบหน้ามากมายส่วนคนโสดจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่ดีๆ ก็มีคนเข้ามาทักทายทำความรู้จัก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน คนเกิดวันพฤหัสตอนนี้กำลังจะไปได้สวย มีเงินมีทองเข้ามามากมายเต็มไปหมด เรื่องของการงานความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่กำลังจะมาเยือนแล้ว งานต่างๆที่คุณทำออกมาดีเกินคาด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักสองคนยังรักกันดีไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดตอนนี้มีมาเรื่อยๆเรียงๆไม่ได้คิดถึงใครในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันศุกร์จะหาเงินเข้ากระเป๋า ตอนนี้รายจ่ายเต็มไปหมดเลยจ้า เรื่องของการงาน การงานของคุณยังหนักแน่นหนักหน่วง ไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยถอยลงเลย คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก คบหากันใหม่ๆจะไปได้เรื่อยๆ จริงจังอะไรในความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ดีไปหมด ส่วนคนโสดที่ผ่านมายังไม่ได้เจอใครคนที่คุณถูกใจเลยสักคน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้คุณจะทำงานได้มากถึงแม้คุณจะเหนื่อยหน่อยรายได้เข้ามาเยอะแยะมากมายก็ตามเรื่องของการงานตอนนี้ก่อนหน้านี้คุณเหน็ดเหนื่อยมากพอสมควรแล้วคราวนี้แหละความสุขสมหวังกำลังจะมาเยือนคุณเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักและยืนเคียงข้างกันไม่ทิ้งกันไปไหนอย่างแน่นอนส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้เจอรักแท้และรักครั้งใหม่ในเร็ววันนี้ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ